ร้านแรกผมเลือกเป็นร้านไก่ย่าง ไก่ย่างแซ่บอีหลี ร้านที่สองจะเป็นร้านนี่เลยบาร์บีคิวครับ เอาจระเข้ด้วยครับ ไม่เคยกินเนื้อจระเข้เลยนะครับ กินตัวเองไปแล้ว นี่คือบ้าบินป้าสยาม บ้าบินสยามนะครับ เป็นบ้าบินมะพร้าว <laughs> ร้อน ดูดิ มันเป็นรสชาติยังไงครับ
อร่อยมัน
อะโวคาโดครั้งแรก เหมือนอะไรเละๆในปากครับ ก็เหมือนอะโวคาโดแหละ
อร่อย
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่ตลาด แบ็ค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 เราจะมาหาของกินนะครับ อยู่กับฝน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 กำลังตั้งใจถ่ายรูปนะครับ โอเค ไม่สนใจผมเลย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  งั้นเราไปหาของกินกันเลยครับครับครับ ไป ร้านแรกผมเลือกเป็นร้านไก่ย่าง อันนี้เป็นอาหารเรียกน้ำย่อยของผมนะครับ
อร่อย
ร้านแรก อันนี้คือร้านประจำเขานะ มาที่นี่ต้องกินไก่ย่างร้านนี้ แซ่บอีหลี ไก่ย่าง เราได้มาแล้วนะครับ ไก่ย่างแซ่บอีหลี ลองชิมดูก่อน อร่อย อร่อยมาก บอกแล้วว่าอร่อย เดี๋ยวกินไปเราไปร้านต่อไปครับ ร้านที่สองจะเป็นร้านนี่เลยบาร์บีคิวครับ มา บาร์บีคิว อันนี้ใครด้วยครับ
โอ้มีเนื้อจระเข้ด้วยนะคะ
<laughs> มีเนื้อจระเข้ด้วย เอาจระเข้ด้วยครับ
โอ้โห
ไม้หนึ่ง กินตัวเองซะแล้ว
ที่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตรวจสอบกุญแจรถของท่านด้วยนะครับ สามารถติดต่อรับคืนได้ที่เจ้าหน้าที่ของตลาดเลยนะครับ
ได้มาแล้วครับเนื้อจระเข้ลองชิมดูครับ
อะไรนะ
เหมือนเนื้อหมูแต่ว่ามีความคล้ายๆกับเนื้อไก่นะฮะ อร่อยดีครับ ลองชิมดูไหม เคยกินไหมจระเข้ เคยกินไหมจระเข้
ถ้าแพ้
มา อันนี้ครั้งแรก เป็นไง เหมือนเนื้อไก่ไหม เพราะว่ามันเหมือนเนื้อหมูมากกว่า
ไม่เหมือนเนื้อไก่ป่ะ
<laughs> โอเค ไปร้านอื่นต่อกันดีกว่าครับ
รวมเองได้นะคะ เมนูขายดีร้านพี่เขา
นะ
อะโวคาโด
อะโวคาโด
ก็คือมันเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ต์ เราสามารถตักเองก็ได้ใส่แก้วแล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะปั่นให้
บุฟเฟ่ต์หมายถึง อ๋อ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวจะลองดูครับ อันนี้ได้แล้วดูดิ มันเป็นรสชาติยังไงครับ
อร่อยมัน
มัน
มันมีนมด้วย
เหรอมาดูลองดู อะโวคาโดครั้งแรก มันเป็นรสชาติแบบปลาแรมปลาแรมแต่ว่ามันก็มันดีมัน หลังดูดลงไปมันก็จะขมๆหน่อยนึงแล้วก็จะมีมันๆตบท้าย
ไม่ขม
ขม
มันหอมด้วย
มันหอมด้วยเออแล้วแต่คนชอบครับ นะเนื้อมันจะเหมือนอะไรนะ
เหมือนไอศครีมไหมไง เหมือนเรากินไอศครีมอ่ะ
แล้วแต่จินตนาการครับไปครับ จินตนาการของเธอล้ำเลิศ กินไปกินมาก็เหมือน อะไรเละๆในปากครับ เหมือนแตงไทยก็เหมือน ก็เหมือนอะโวคาโด
อร่อยเขาบอกเลย
อร่อยเหรอ
อร่อยมาก
แต่ว่าดูดไปดูดมาก็อร่อยแล้วล่ะ <laughs> ไปร้านอื่นต่อดีกว่า ไปครับ ผล ลองกินอันนี้ลองดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนั้นไง บ้าบิด
อ๋อบ้าบินเหรอ โอเค ขายยังไงครับ ชิ้นละ10 บาทโอเคเอาหนึ่งอันครับ ลองชิม ลองชิมบ้าบินของป้า
มีความหิวข้าวนะคะ
หิวข้าวครับยังไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เที่ยงนะครับ อันนี้คือบ้าบินป้าสยาม บ้าบินสยามนะครับเป็นบ้าบินมะพร้าว ร้อนๆเลย <laughs> ร้อน <laughs> มันมีไส้มะพร้าวด้วยนะครับอยู่ข้างใน อร่อยครับหวานมันเดียว ไปร้านอื่นกันดีกว่า ไป แซ่บปะ
อร่อย
อร่อย อะไรก็อร่อยหมดเลย <laughs> โทษครับ อะไรก็อร่อยหมดนะครับคนนี้
อร่อยมาก
ตอนแรกๆตัวผอมๆมาอยู่กับผมนี่คือ เริ่มหน้ากลมแล้ว
อย่ามาว่าเขานะ
คือตอนนี้อยากกินยำครับ ร้านยำอยู่ไหนเอ่ยไปหาร้านยำดีกว่า เจอแล้วครับ กินยำลูกชิ้นดีกว่า ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ตรงลาน เขาเรียกว่าลานดนตรีนะจะมีเก้าอี้สำหรับ คน ไปซื้อของแล้วก็ ไปซื้อเพื่อที่จะมานั่งกินฟังเพลงไปด้วยนะครับโอเค อันนี้เราจะให้ดูบรรยากาศรอบ อันนี้เป็นยำนะครับทุกคนคือผมไปร้านยำลูกชิ้นมาเมื่อกี้ ลองอันนี้ไปทำเองมาเลยนะครับ เขาปรุงแล้ว เขาปรุงน้ำจิ้มมาแล้วแต่ว่าเราไปตักราดเอา
ไปยำเอง
<laughs> เราไปยำเองครับ แซ่บอ่ะ นะ
ไก่ ไก่ย่าง
ว้าว
เหมือนช้อนมันคมอ่ะ อร่อยจังเลย
เขาป้อนเลย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともうもっと。
เยิ้มๆ หนังไก่นิ่มมาก นิ่มแบบเด้งในลิ้นอะ เด้งสู้ลิ้น <laughs>
สู้ลิ้นมากเหรอ โอเคครับใครที่ อยากมาตลาดแบ็คนะครับจะอยู่ตรงข้างๆ BTS แพรกษานะครับลงมาก็จะอยู่ทางซ้ายมือ ใกล้ๆกับโรบินสันนะครับ โอเคใครอยากมาก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ข้างล่างให้นะครับวันนี้เราสองคนนะครับ
ขอไปกินก่อน <laughs> ขอไปกินก่อนนะคะ
ขอไปกินก่อนนะครับ ไปขอไปกินก่อน คลิปนี้บ๊ายบายครับอย่าลืมติดตามให้ด้วยนะครับโอเคบ๊ายบาย